สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็วันนี้มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับงวดประจำวันที่สองนะครับเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับผมเมื่อวานนี้ผมให้ ให้เด่นไปนะครับเด่นเจ็ดเด่นศูนย์วิ่งรูดที่เจ็ดนะครับก็ ตัวเด่นนี้ตัวเด่นวิ่งรูดนี้มานะครับแต่ว่าไม่ได้มาที่ผมเน้นให้นะครับผมเน้นไปในนอยรอบพิเศษเนาะนะครับก็มาในรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้ก็ไม่รู้ว่าใครๆ ได้ตามหรือเปล่านะครับตัวเน้นก็มาหนึ่งคู่นะครับเมื่อวานนี้นะครับ นอยเฉพาะกิจนะครับศูนย์ห้าเก้ากับหนึ่งสี่อันนี้มาแค่ตัวเด่นนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับแปดเก้าหกกับเก้าเก้าเอ้ยเก้าแปดเนาะไม่มีนะครับ เนาะ เน้นไปให้เจ็ดเก้านะครับออกเก้าแปดนะครับผม รอบพิเศษไม่มีนะครับหลุดไปนะครับส่วนนอยปกตินะครับแปดเจ็ดหกกับห้าสี่นะครับอันนี้ก็มาเข้าตรงๆนะครับสำหรับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับถ้าใครตามต่อนะครับผม นี่ครับ ส่วนนอย วี ไอ พี นะครับอันนี้ เลขห้านะครับต้องขอโทษนะครับวันนี้ใช้ปากกาดำนะครับปากกาน้ำเงินหมดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมแวะซื้อนะครับ วี ไอ พี นะครับห้าสองห้านะครับกับสองเจ็ดนะครับก็มาเข้าเจ็ดสองนะครับในตัวเน้นนะครับถ้าใครตามนะครับตัวเน้นนะครับ นะครับมาในโค้งสุดท้ายเนาะเสียดายมากๆนะครับน่าจะมาในสองน้อยนี้นะครับเน้นๆไป ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับสลับสูตรเม็ดเดียวนะครับก็มาในสองน้อยนะครับเจ็ดหกกับสองเจ็ดเจ็ดสองเนาะในตัวเน้นนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมวันนี้ก็มีในแนวทางหวยรัฐบาลลาวด้วยนะครับพี่ๆก็อย่าลืมเข้าไป ติดตามนะครับรับชมนะครับคอมเมนต์ได้นะครับ แต่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆนะครับที่ท่านใดตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะก็มาในตัวเน้นมาตรงๆนะครับแล้วก็แตกสามตัวด้วยเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับสูตรเม็ดเดียวฮานอยวันนี้นะครับเด่นนะครับ เด่นผมให้ไปที่ เด่นแปดนะครับผมเด่นแปดแล้วก็เด่น ห้านะครับเด่นแปดเด่นห้านะครับ ส่วนสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ แปดนะครับสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่แปดนะครับ ก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้านะครับผม ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่ ห้านะครับหลักร้อยผมให้ไปที่ห้านะครับพี่ๆ ก็จะเป็นนะครับ ห้าแปดสอง ห้าแปดเจ็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น หลักๆก็จะมีแปดสองนะครับ แปดเจ็ด แปดห้า แปดสี่ แล้วก็ แปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แปดสี่นะครับ ส่วนสามตัวที่ผมชอบนะครับก็นี่เลยนะครับห้าแปดเจ็ดนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับวันนี้ผมไม่เน้นให้นะครับพี่ๆเนาะก็เดี๋ยววันนี้ให้พี่ๆเอาไปพิจารณานะครับเพราะว่าเน้นเน้นให้แล้วนะครับมันไม่มาเนาะก็ไม่อยากเน้นให้นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบแนวทางนอยไหนก็เอาไปพิจารณาในนอยนั้นนะครับก็มีนอยเฉพาะกิจ นอยรอบพิเศษแล้วก็ รอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอให้ปังๆทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ